สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หลังจากที่ได้ลงฝรั่งกิมจูไว้เมื่อเช้าแล้ว ก็เลยมาเดินระบบน้ำ ระบบน้ำนี่ก็ใช้น้ำประปาครับ พอดีเพิ่นเพิ่งมา เพิ่งขอมิเตอร์เพิ่น หัวมิเตอร์น้ำประปาเนาะ ก็ให้เพิ่นมาต่อให้เมื่อเช้านี่ ก็พอดีปลูกฝรั่งเสร็จพอดี ก็พอดีดินมันก็ซุ่มครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกหมดคืนเลย ตกหนัก ดินซุ่มก็เลยมาลงก่อนได้ พอดีก็ได้สาย พี อี มาพร้อม ก็สิเดินแบบสายไอ้มินิสปริงเกอร์ล่ะครับ ก็ใช้หัวหยดปรับได้นะครับ ปรับฝอยได้ ปรับเบาได้ นี่ก็พากันต่อกันครับ ก็เฮ็ดสองคนผัวเมียนี่แหละครับ แบบนี้ก็เฮ็ดประหยัดไปก่อน บ่ได้ลงทุนหยังมากมาย ตามแบบของเกษตรลงทุนน้อยล่ะครับ ก็บ่ได้ใช้แท็งก์บ่ได้ใช้ถังนะครับ อาศัยแบบง่ายง่ายก่อน แปลงนี้ก็บ่ทันได้ลงทุนหลาย ก็ความยาวของแต่ละแถวเนาะครับ ตอนนี้มีอยู่สี่แถว ฝรั่งปลูกไว้สี่แถวก็ แถวละห้าสิบเมตรครับ ก็ได้สี่แถวพอดีสองร้อยเมตร ท่อ พี อี ม้วนหนึ่ง ฝั่งทางพู้น ทางยาวไปพู้นมันก็ค้อยลงไปครับ เป็นทางลาดลงไป มันก็เลยเบิ่งแล้วระบบน้ำก็โอเคอยู่ครับ คำนวณแล้วน่าสิใช้ได้อยู่ สิเป็นจั่งใดก็มาเบิ่งกันครับผม เฮ็ดแบบง่ายง่ายก็ใช้ได้ครับ ดีกว่าลากสายยางรด ใช้ปรับแบบน้ำหยดเอา ใช้แรงงานสองคนนี่แหละครับผัวเมีย เฮ็ดไปเรื่อยครับ เกษตรลงทุนน้อย ค่อยค่อยเฮ็ด ค่อยค่อยทำไป ตอนนี้ก็ต่อแบบนี้ไปก่อน อนาคตก็สิใช้ถังล่ะครับ ใช้ถังยกสูงจักหน่อย อันนี้ก็พอดีกับเวลาเร่งด่วนอยู่ สิได้เข้ากรุงเทพพร้อม เฮ็ดไปเรื่อยครับ งานเรามีเราก็เฮ็ดไปเรื่อย เฮ็ดทีละนิดทีละหน่อยครับ เริ่มดีกว่าบ่เริ่ม จั่งเพิ่นบอกนั่นแหละ ลงมือทำคือคำตอบ ถ้าบ่ได้ลงมือจักเที่ยก็บ่ได้เฮ็ดจักเที่ย คิดได้ก็เฮ็ดเลยครับ สั่งต้นไม้สั่งหยังมาให้เพิ่นปรับดินมา ก็ให้พ่อตาแม่ยายพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ล่ะเพิ่นปรับดินไว้ให้ ที่แปลงนี้มันก็สองไร่แหละครับ แต่ว่าก็อย่างบอกคลิป คลิปก่อนก่อนก็เคยเว้าให้ฟังอยู่ อ่า มันแปลงข้างข้างนี่เป็นมันสำปะหลังครับ ของแม่ยายของแม่เฒ่า นี่ครับวิธีต่อน้ำ มาเบิ่งวิธีต่อน้ำต่อไปบัดนี้ <coughs> ก็ใช้สาย พี อี ยี่สิบมิล ก็ท่อน้ำเราก็เป็นท่อสี่หุ่นธรรมดานะครับ ท่อเดินน้ำทั่วไปนี่แหละครับ ดินก็ยังซุ่มอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี่ มาก็ฟ้าวมาลงไว้ มาเฮ็ด จะได้ฟ้าวเข้ากรุงเทพครับ ได้สี่แถวครับ แถวละห้าสิบเมตร
ก็สิได้ กลับมาเฮ็ดให้ผู้เฒ่าใหม่เนี่ยเฮ็ดให้ผู้เฒ่าไว้
ก็ได้อยู่แปดสิบต้นอยู่ครับ
เพราะบ่ได้ย่างหด
ยาวลงไปพู้น
ก็ค่อยๆเฮ็ด
นี่ก็เปิดน้ำ เปิดน้ำไล่ท่อแล้ว เขาต่อน้ำเสร็จก็เขาต่อน้ำประปาให้แล้ว ผมก็มาเดินท่อเอง
อันนี้เป็นต่อต่อ
เดินท่อเองนี่นี่ครับ
พีอีกับ
ก็มาเบิ่งเอา
ท่อ พี วี ซี ครับ
ต่อสาย
อันนี้ก็สิหมุนเข้านี่เลย
พี อี เข้ากับ เอ่อท่อพี
ตัวนี้ก็สิเข้านี่
วี ซี นะครับ นี่เป็น นี่เป็นตัวต่อ เป็นท่อต่อมัน
ก็เดี๋ยวใส่ได้
แล้วก็ใช้เทปพันเกลียวนี่แหละครับ
แปลงบ่ใหญ่นะถ้า
พันให้ดีๆจักหน่อย
เฮ็ดเป็นหัวหยด
กันน้ำซึม
ค่อยๆหยดไป
ใช้เทปพันเกลียวพันเข้าไป
แต่ถ้าเป็นฝอยนี่ บ่ได้ครับ เป็นฝอยแห้งดันบ่พอ
อาศัยพันหลายแหน่จักหน่อย พันแล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ นี่แหละครับก็คือ มันบ่ยากครับผมก็ เฮ็ดแบบง่ายๆ ประหยัดประหยัด
นี่ก็หมุนออกครับพี่น้อง
ต่อน้ำแบบประหยัดเนี่ยครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งพอได้เป็นแนวทาง สำหรับผู้ใดสวนบ่ใหญ่
ทั้งพี่น้อง
สวนบ่ใหญ่เฮ็ดแบบนี้ได้เด้อครับ ผู้ใดสวนบ่ใหญ่นี่เฮ็ดแบบ น้ำหยด เฮ็ดแบบน้ำประปา ใช้น้ำประปาได้ครับผม แต่ถ้าสวนใหญ่อีหลีก็ แรงดันน้ำคงบ่ถึง
ผิดทาง
นี่ผมเบิ่งน้ำแล้วมันก็โอเคก็
ทั้งสี่
แล้วมันก็เป็นทางลาดลงจักหน่อย
นี่เข้าไปนี่
ปรับน้ำหยดเอาครับ เป็นจั่งใดก็มาเบิ่งกันต่อไป เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งจนนั่นแหละครับ ก็สิมีคลิปนี้ก็อาจสิยาวไปพู้นล่ะ ก็
แน่นนะครับพี่น้อง
สิต่อให้เบิ่งกับไอ้นี่แหละ ท่อ พี วี ซี กับ พี อี นี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่ง ถ้าใช้น้ำหยดนี่มันโอเคอยู่ครับผม มันใช้ได้อยู่ เราปรับหัวน้ำหยด เป็นมินิสปริงเกอร์น้อยนะครับ เราปรับแบบฝอยก็ได้ พุ่งเป็นฝอยแล้วก็หรือว่าที่เราก็ปรับให้มันค่อยก็ได้ ให้มันหยดติ๊งติ๊งเบาเบาก็ได้ นี่ผมก็ว่าสิปรับให้มันพอได้ไหลหยดหยดแรงจักหน่อยนี่แหละครับ เพื่อแรงดันน้ำมันสิได้ นี่ก็ต่อนี่แล้วก็สินะครับ เบิ่งแล้วมันก็บ่ยากนะครับ ก็คิดว่าน่าสิเฮ็ดได้กันได้อยู่นะครับผม เบิ่งพอเป็นแนวทางเด้อครับ ผมก็บ่ได้เก่งอิหยังแต่ก็มีความรู้บ้างเล็กน้อยก็เอามาแบ่งปัน จั่งใดก็คลิปนี้ก็เอาไว้จั่งซี้เด้อครับเด้อ แค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม